ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงวันนี้พบกันประจำ วันเสาร์ วันที่ 5 เดือนที่ 6 ในหัวข้อเรื่อง ลูกแห่งพระคำ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม กิจการบทที่ 3 ข้อที่ 25 ท่านทั้งหลายเป็นลูกหลานของผู้เผยพระวจนะเหล่านั้น และของพันธสัญญา กิจการบทที่ 3 ข้อที่ 25 พี่น้องคะ ฉันมักจะพูดว่าในฐานะคริสเตียน เราไม่ได้อยู่ในพันธสัญญากับพระเจ้า เราคือผลลัพธ์ หรือลูกแห่งพันธสัญญา มีความแตกต่างอย่างมากระหว่างการอยู่ในพันธสัญญาและผลของพันธสัญญา ลองคิดดูสิว่าเมื่อชายหญิงแต่งงานกัน พวกเขาก็เข้าสู่พันธสัญญา เมื่อพวกเขามีลูก ลูกๆของพวกเขาก็เป็นผลลัพธ์ หรือผลของพันธสัญญานั้น คุณไม่สามารถพูดได้ว่าเด็กๆอยู่ในพันธสัญญากับพ่อแม่ของพวกเขา มีเพียงพ่อแม่เท่านั้นที่มีพันธสัญญาต่อกัน พี่น้องคะ คุณต้องเข้าใจสิ่งนี้ มิฉะนั้นคุณจะไม่มีวันได้เพลิดเพลินกับพระพรและพระสิริของคริสเตียน ดังนั้นในข้อพระคัมภีร์หลักของเรา เนื่องจากเทศนากับชาวยิว เปโตรจึงพูดในฝ่ายวิญญาณ เขาไม่ได้หมายความว่าพวกเขาเป็นลูกของผู้เผยพระวจนะ ในแง่ที่ว่าพวกเขาบังเกิดจากภริยาของผู้เผยพระวจนะ ไม่ใช่นะคะ เมื่อเขาเรียกพวกเขาว่าลูกของผู้เผยพระวจนะ และแห่งพันธสัญญา เขาหมายถึงบุตรแห่งพระสัญญาหรือพระคำที่ถูกพูดไว้ และนั่นคือตัวตนของเราจริงๆ ในจดหมายถึงชาวกาลาเทีย อัครทูตเปาโลเขียนในกาลาเทียบทที่ 3 ข้อที่ 27 ถึงข้อที่ 29 ว่า เพราะว่าพวกท่านทุกคนที่ได้รับบัพติศมาเข้าในพระคริสต์แล้ว ก็ได้สวมชีวิตของพระคริสต์ด้วย จะไม่เป็นยิวหรือกรีก จะไม่เป็นทาสหรือไท จะไม่เป็นชายหรือหญิง เพราะว่าท่านทั้งหลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในพระเยซูคริสต์ และถ้าท่านทั้งหลายเป็นของพระคริสต์แล้ว ท่านก็เป็นพงศ์พันธุ์ของอับราฮัม คือเป็นทายาทตามพระสัญญา พี่น้องคะ เราเป็นเชื้อสายของอับราฮัมมากพอๆกับชาวยิว ที่เปโตรกล่าวถึงในจดหมายฝากของเขา คนที่ถูกสร้างใหม่นี้เป็นพงศ์พันธุ์ฝ่ายวิญญาณที่แท้จริงของอับราฮัม เราเป็นทายาทแห่งสัญญา ในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อที่ 17 ยืนยันแก่เราว่า และถ้าเราเป็นลูกแล้ว เราก็เป็นทายาท คือเป็นทายาทของพระเจ้า และเป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์ นั่นคือสิ่งที่คุณเป็น นั่นคือตัวตนของคุณ ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันเป็นพงศ์พันธุ์ของอับราฮัม ผลแห่งพระคำที่ได้ถูกพูดไว้ ฉันเดินในมรดกของฉันในพระคริสต์ เป็นทายาทของพระเจ้า และเป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์ ฉันดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะ และการครอบครองในวันนี้ และตลอดไป ด้วยการก้าวหน้าจากพระสิริสู่พระสิริ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระวจนะแห่งความจริงวันนี้เปิดเผยกับเราว่าเราเป็นลูกแห่งผลลัพธ์ของพันธสัญญาใหม่ในพระเยซูคริสต์เจ้า วันนี้พระวจนะคำของพระเจ้าเปิดเผยและยืนยันแก่เราว่าเราเป็นบุตรแห่งพระสัญญาหรือพระคำที่พูดไว้ และพระเยซูคริสต์เจ้าทรงทำให้เราสำเร็จแล้ว นั่นคือตัวตนที่แท้จริงของเรา พี่น้องคะ เราเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ และเป็นพงศ์พันธุ์ฝ่ายวิญญาณที่แท้จริงของอับราฮัม เราเป็นทายาทแห่งพระสัญญาของพระองค์ พี่น้องคะ ในทุกวันที่เราใช้ชีวิต เรามีมรดกของพระองค์อยู่ในชีวิตของเรา เพราะเราเป็นทายาทร่วมกับพระคริสต์ เราดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะ และการครอบครองในวันนี้ตลอดไป ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้านั้นนะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้อง พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์